สถานการณ์ในเวลานี้ถือได้ว่าอยู่ในสภาวะตึงเครียด ชาวบ้านชายแดนทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาต่างพากันอพยพออกนอกพื้นที่ รวมถึงโรงเรียนบริเวณชายแดนก็ได้ประกาศหยุดเรียน เนื่องจากสถานการณ์ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเกิดการปะทะ ชัดเจนมากๆว่าคนในพื้นที่ต่างพากันรับรู้ว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดหมาย ซึ่งหลายๆคนต่างพากันเป็นห่วงเพราะได้เห็นความเคลื่อนไหวยั่วยุขนอาวุธหนักรถถังเข้าชายแดนของทางฝั่งเขมร แต่แทบจะไม่มีใครได้เห็นฝั่งกองทัพไทยขยับอะไรเลย จึงเกิดความวิตกกังวลว่าเราพร้อมรับมือหรือไม่หากเกิดเหตุการณ์ปะทะ แต่ในความเป็นจริงแล้วกองทัพไทยพร้อมมากๆ แต่ที่ไม่เห็นภาพหรือคลิปออกมาก็เพราะภาพและคลิปการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยถือได้ว่าเป็นความลับ และคนไทยจำนวนมากต่างพากันไม่ถ่ายภาพหรือคลิปลงโซเชียล ตามที่กองทัพได้ขอร้องไว้ แต่ล่าสุดได้มีประเด็นเกิดขึ้น เมื่อทางเพจ Army Military Force ได้แฉว่ามีผู้ที่ใช้ TikTok ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นพนักงานส่งพัสดุได้ถ่ายคลิปรถถังของกองทัพไทยเรียกได้ว่าหลายสิบคัน จอดอยู่ที่ฐานแนวหน้า ซึ่งพนักงานส่งพัสดุนอกจากถ่ายคลิปแล้วยังได้แจ้งพิกัดฐานอย่างละเอียด บอกหมดอยู่ตรงไหนยังไงเพียงเพราะแค่ต้องการยอดวิว แต่กระทบความมั่นคงของชาติอย่างรุนแรง ทางเราจึงขอไม่เปิดเผยทั้งคลิปและภาพนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือกองทัพเราก็ขยับเต็มกำลังเช่นกัน ส่งสัญญาณชัดพร้อมชนเต็มที่ รถถังเข้าประจำการเรียบร้อยแต่ล่าสุดได้มีรายงานว่ามีการเคลื่อนย้ายไปยังฐานอื่น และทางกองทัพทราบเรื่องพนักงานส่งพัสดุแล้ว ทางฝั่งกัมพูชาก็น่าสนใจไม่แพ้กัน หลังจากที่มีรายงานว่ากองทัพของกัมพูชาห้ามลงรูปหรือคลิปของทหาร แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด ทางด้านทหารหน่วย BHQ โพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่น เกิดมาชีวิตนี้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน เพื่อศาสตร์ เพื่อท่านสมเด็จเตโชและเพื่อประชาชน แค่คำสั่งมา พร้อมเข้าตี พร้อมรบ สูงสุดทุกวินาที ซึ่งภาพในรูปที่ทางเพจ Army Military Force เอามาแฉนั้น ก็เห็นหมดว่าเอารถถัง รถหุ้มเกราะ รุ่นไหนออกมาวอร์มบ้าง รวมถึงอาวุธที่หน่วย BHQ ใช้อะไรบ้าง ทุกอย่างกลายเป็นข้อมูลให้ฝั่งกองทัพไทยเป็นที่เรียบร้อย